วันนี้บรรยากาศการเลือกตั้งล่วงหน้าที่จังหวัดจันทบุรีมีความคึกคักโดยเฉพาะที่อาคารอเนกประสงค์เทศบาลตำบลพลับพลานารายณ์กกต.เขต 1จังหวัดจันทบุรีได้กำหนดให้เป็นสถานที่เลือกตั้งกลางเขตเลือกตั้งที่ 1จังหวัดจันทบุรี มีประชาชนที่ทำงานอยู่ในพื้นที่และลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์นอกเขตเลือกตั้งและผู้มีสิทธิ์ในจังหวัดจันทบุรีที่ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า เดินทางมาต่อคิวลงคะแนนเสียงเป็นจำนวนมากตั้งแต่ก่อนเปิดหีบ 8 นาฬิกา โดยมีนักเรียนรด.จากโรงเรียนศรียานุสรณ์เป็นจิตอาสามาคอยอำนวยความสะดวก และมีตัวแทนจากมูลนิธิองค์กรกลางไปสังเกตการเลือกตั้ง โดยนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนางสาววารุณีไพศาลธนวัฒน์นายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีได้เดินทางมาแสดงตัวขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัดนนทบุรี ในโอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้ตรวจเยี่ยมอำนวยความสะดวกให้การเลือกตั้งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยบริสุทธิ์ยุติธรรม รวมทั้งให้กำลังใจคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งด้วย สำหรับจำนวนผู้ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าทั้งนอกเขตของเขตที่ 1 มีจำนวนผู้ลงทะเบียนไว้ 6,152 คน ในเขตที่เป็นผู้มีภูมิลำเนาในจังหวัดจันทบุรี 162 คนในแต่ละหน่วยเลือกตั้งกกต.เขต 1 จันทบุรีแบ่งผู้มาใช้สิทธิ์ไม่เกินหน่วยละ 500 คน โดยจังหวัดที่มีผู้มาลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์เลือกตั้งนอกเขตมากที่สุดหน่วยที่ 1 จังหวัดจันทบุรีคือกรุงเทพมหานคร 450 คน รองลงมาได้แก่จังหวัดตราด 319 คน จังหวัดชลบุรี 265 คน อย่างไรก็ตามผู้ที่ขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้าที่มีภูมิลำเนาในจังหวัดจันทบุรีแต่อยู่เขต 2 และเขต 3 ก็ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้าที่เขต 1 มากกว่า 700 คนเช่นกัน จรัญ บรรยงเสนา รายงาน นายบัญชาชวรินทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก ออกตรวจเยี่ยมและสังเกตการณ์การลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้าของจังหวัดนครนายกที่โรงเรียนนวราชานุสรณ์อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนผู้มาใช้สิทธิเขตเลือกตั้งที่ 1 โดยมีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัดจำนวน 3,285 คนและผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้าในเขตจังหวัดจำนวน 26 คน เขตเลือกตั้งที่ 2 ที่อาคารกีฬาเทศบาลตำบลองครักษ์มีผู้ลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตจังหวัด 2,968 คนและในเขตจังหวัดจำนวน 20 คน หลังจากปิดหีบเลือกตั้งเวลา 17 นาฬิกาปรากฏว่าเขตเลือกตั้งที่ 1 จังหวัดนครนายกมีจำนวนผู้ไปใช้สิทธิ์ 100% และนอกเขตเลือกตั้งมีผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งร้อยละ 93.6 ส่วนเขตเลือกตั้งที่ 2 มีผู้ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งร้อยละ 95.2 และนอกเขตเลือกตั้งมีผู้ไปใช้สิทธิ์ร้อยละ 94.44 สมบัติเนินใหม่ราชนนท์เนินใหม่รายงาน บรรยากาศการใช้สิทธิเลือกตั้งสสของประชาชนในพื้นที่จังหวัดพะเยาซึ่งเดินทางไปใช้สิทธิ์ตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงช่วงบ่ายตลอดทั้งวันตามที่ทางกกต.จังหวัดพะเยาได้กำหนดสถานที่ไว้ 4 หน่วยในเขตเลือกตั้ง 3 เขตคือเขตที่ 1 ศาลาประชาคมและมหาวิทยาลัยพะเยาเขตที่ 2 โรงเรียนเชียงคำวิทยาคมและเขตที่ 3 โรงเรียนดอกคำใต้วิทยาคม ด้านนายกิติพงษ์ดรุมาศผู้อำนวยการการเลือกตั้งจังหวัดพะเยากล่าวว่าการเลือกตั้งล่วงหน้าเป็นไปอย่างคึกคักโดยเฉพาะที่ศาลาประชาคมจังหวัดพะเยาหรือศูนย์ราชการมีประชาชนข้าราชการนิสิตนักศึกษาเดินทางมาใช้สิทธิเลือกตั้งกันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคาดว่าในพื้นที่จังหวัดพะเยาจะมีผู้ออกไปใช้สิทธิ์กว่า 70-80% ปัณวิทย์อยู่ดีรายงาน บรรยากาศการออกเสียงลงคะแนนเลือกตั้งล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งจังหวัดมุกดาหารเขตเลือกตั้งที่ 1 ซึ่งตั้งอยู่ภายในพื้นที่บริเวณหอประชุมอำเภอเมืองมุกดาหาร มีประชาชนที่มีภูมิลำเนาอยู่ต่างจังหวัดจากทุกภูมิภาคเดินทางไปรอใช้สิทธิ์เข้าตรวจสอบรายชื่อและลำดับผู้มีสิทธิ์ และทันทีเมื่อเปิดหีบประชาชนที่มารอแต่เช้าต่างได้เดินมาเข้าคิวต่อแถวยาวเหยียดเพื่อรอรับบัตรลงคะแนนก่อนที่จะนำไปลงคะแนนภายในคูหา นายจักรินทร์ชาลีพุทธาพงศ์ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดมุกดาหารเปิดเผยว่า ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ได้ทำการลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ล่วงหน้านอกเขตเลือกตั้งไว้ในเขตที่ 1 จำนวน 1,940 คนในส่วนของคนจังหวัดมุกดาหารที่ขอลงคะแนนวันนี้ 141 คน ส่วนเขตเลือกตั้งที่ 2 การขอลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้าจำนวน 457 คน และเป็นคนจังหวัดมุกดาหารที่ขอลงคะแนนในวันนี้ 31 คน ไกรสมุทรนามโพไซรายงาน พระอธิการณรงค์เดชอธิปัญโยหรือหลวงพ่อแดงเจ้าวัดวัดบ้านโนนสวรรค์ตำบลแวงอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่า ขอวอนช่วยกันจับเจ้าจ๋อป่าตัวแสบคืนสู่ป่าเนื่องจากเข้าไปกินมะม่วงสุกขนุนและผลไม้ในวัด นอกจากนี้ยังแอบขโมยจับไก่แจ้ที่หลวงพ่อเลี้ยงไว้จำนวน 30 ตัว จากนั้นก็ถอนขนไก่จนไก่ร้องโชคดีที่ไม่กัดไก่ตายเพราะมีพระภิกษุเข้าไปช่วยไว้ได้จากนั้นลิงก็วิ่งหนีขึ้นต้นไม้ หลวงพ่อแดงเจ้าอาวาสบอกว่าลิงตัวผู้ตัวหนึ่งมาจากไหนก็ไม่รู้สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นลิงป่าสีแดงหางยาวน้ำหนักตัวประมาณ 5-6 กิโลกรัม ชอบแอบเข้ามาอาศัยในวัดได้ประมาณ1 อาทิตย์ที่ผ่านมาสร้างความเดือดร้อนภายในวัดเป็นอย่างมาก จึงขอวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติให้ด้วยเนื่องจากกลัวลิงจะกัดทำร้ายเด็กนักเรียนช่วงเด็กเปิดเรียนโดยเฉพาะเด็กๆจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโนนสวรรค์ สุเทพลอยแก้วรายงาน